เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Wukong อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่าเอาอ้อยมาฝากนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่นะครับที่มี FC ทางช่องเนี่ยขอผมมาเยอะมากๆนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะครับผมว่าอยากดูการเดินเกมของ Wukong นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตการเดินเกมของ Wukong อันดับ1ประจำซีซั่นที่27กันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับเล่น Wukong ไปทั้งหมด 1,708 เกมอัตราชนะ 61% นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป 352 เกมอัตราชนะ 61.6% นะครับผมมาดู rune item พลังแฝงของ Wukong กันนะครับสีแดงจะเป็น Rampage 10 เม็ดนะครับสีม่วงจะเป็น S Silver 10 เม็ดนะครับผมเป็น rune ดูดเลือดนะครับส่วนสีเขียวเป็น Dragon Claw 10 เม็ดนะครับพลังแฝงนะครับเขาจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับผมมาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับชิ้นแรกก็เป็นดาบฟาร์มโซลิเวอร์นะครับรองเท้าวิ่งไวดาบคริสลิสติงมูรามาสะแล้วก็ปิดท้ายด้วยก่อเกิดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมที่เขาออกในเกมที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund 100%มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ID และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า 3 ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
มาครับมาดู Wukong อันดับ1เดินเกมกันนะครับในเกมนี้อยู่ใน rank Supreme ประมาณ90ดาวนะครับถือว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ในเกมนี้ก็เป็น Wukong ในตำแหน่งป่านะครับผม เป็นฮีโร่ late game ในทีมตัวเดียวด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถเอาแนวทางของอันดับ1เนี่ยไปประยุกต์เล่นตามได้เลยนะครับผม เริ่มเกมมาเนี่ยจะอัพเป็น skill 2เข้าฟาร์มนะครับเริ่มฟาร์มเป็น buff ฟ้าเนาะ buff ฟ้านี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับของลิงนะ คือต้นเกมเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ ใช้ mana เยอะมากนะครับผม คนนี้เขาใช้เป็น rune สีม่วงดูดเลือด10 เม็ดเลยนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะทุกคน ใช้เป็น Rampage เนี่ยก็จะเน้นไปสักช่วงกลางถึง late นะครับ ถ้าเป็น rune ต้นเกมเนี่ยก็จะเป็น rune late เนาะ อันนั้นอัตราคีมันก็จะติดง่ายกว่า rune Rampage นะทุกคนแต่ Rampage เนี่ยมันเป็นความเสียหายนะครับ late game นี่แรงมากๆนะครับ ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันดันเมนต์มานะครับผมจะได้รู้ว่า คนดูเนี่ยอยากดูฮีโร่ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะเอามาให้ดูแน่นอนนะครับผม น่าจะใกล้เข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่น27 แล้วนะครับ เห็นว่า GM เขาเลื่อน re-rank เนาะ ประมาณเดือนหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ24 วันก็ เกือบเกือบเดือนแหละ ไวนะทุกคนซีซั่นหนึ่ง อันนี้ mage เขาก็มาช่วยฟาร์มด้วยนะครับ carry เนี่ยถือว่าก็แก้ทางลิงอยู่นะ เพราะว่าลินดิสมันเปิด map ได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับผม แล้วมาดักฆ่าลินดิสเลยนะครับ เดินเข้าพุ่มมานี่โดนนะ อ้าว แบบนี้ก็เข้าทางครับ อุ้ยแรงอยู่นะ ได้เลยครับผม kill แรกในช่วง 1 นาที 50 วินะครับ ลินดิสเขาไม่ได้กด 5-1 ก่อนนะเนาะ ก็เลยนั่นแหละครับ โดนราเมงไป 1 ชาม 2 นาทีก็มา object นะครับ และข้างบน mage solo mage นะครับ คิกซี่ solo UA นะ อ้าวแล้วลินดิสเจ้าเดิมครับผมอุ้ยคี1,300แรงอยู่นะทุกคน แล้วยังไงครับ เลือกที่จะเล็งไปที่ object ก่อนนะครับ สวนนี่ครับ ช็อตนี้ได้มาหลอดด้วยนะครับอุ้ย แล้วรอดด้วยไง รอดแบบบุดหวิดมากนะครับ นึกว่าจะตายแล้ว คุ้มค่านะ ได้ทั้ง kill แล้วก็ object นะครับ ไม่กลับด้วยนะครับผม เล่น rune ดูดเลือดนะครับ ตีตัวเล็กก่อนนะ ถ้าไปตี buff ตัวใหญ่เนี่ย อาจจะโดน buff ต่อยตายได้นะครับ วน timing ต่อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของ rune ดูดเลือด 10 เม็ดเนาะ คือลิงส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอนะคนที่แบบใช้ rune ดูดเลือดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเล่นไปที่อัตราคีเนาะ ยิ่งคียิ่งดีนะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวนี่เลือดก็เกือบเต็มหลอดเหมือนกันนะ กลับมาฟาร์มต่อนะครับ เขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill 2นะทุกคน เนี่ย สไตล์การออกของก็ประมาณนี้นะครับ เน้น boost ไปที่ถุงมือคีก่อนนะ มันราคาถูกมากนะครับ เพิ่มอัตราคีให้กับ Wukong เนาะ ต้นเกมก็จะออกของประมาณนี้นะครับ จะทำให้ตัว Wukong เล่นง่ายมากขึ้นนะครับผมโหข้างล่าง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วคิกซี่เข้าไปเก็บฉี่มาได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ลงไปแกงล่างแล้วครับ
กำลังถูกส่งออกไป
ยังไงครับผมตบมาหลอดก่อนเลยนะครับ แต่ว่ามาหลอดช็อกหนีไปได้นะครับ ข้างบนฟลอเรนติโน่ก็โซโล่ป่าอีกฝั่งนะ เหมือนว่าจะชนะเลนแทบทุกเลนเลยนะครับ ทุกเลนเลยดิ เอลสูเขาก็ไม่ได้แพ้ลินดิสนะครับ ตรงกลางก็สุยป้อมฟรีเลยนะครับ ชิวๆนะครับเกมนี้ ได้ป้อมกลางแบบง่ายๆเลยเนี่ย 4 นาทีปุ๊บได้กลางปั๊บเลยนะครับ มาแล้วครับ ลงมาแก๊งแล้ว หายตัวเข้าไปนะ แต่ว่าลินดิสไลด์หนีออกไปก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นดาบคีนะครับผม เขายังไม่รีบขึ้นดาบโซลิเวอร์นะครับ ลิงนี่ต้องเน้นอัตราคีก่อนเนาะ ได้แล้วครับ ได้ในช่วง 5 นาทีนะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเรา
โหคี1,900ถือว่าเยอะอยู่นะ ต้นเกมคี1,900ไม่ธรรมดานะครับ ตบประมาณ 3 ทีอะ carry น่าจะตายนะครับ ผมว่า skin Wukong skin นี้เนี่ย น่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับ มันมีเอฟเฟกต์ตอนทุบด้วยไง กระบองลายอย่างเท่นะ แต่ก็ต้อง EVO นะครับ แอบแพงด้วยนะ skin นี้เนี่ย ยังไงครับ โอ้โห ข้างล่าง คิกซี่โดนเพนกระโดดใส่นะครับ อันนี้ดักขากลับนะเนี่ย มีคนเดินมาหรือเปล่า ถ้าเคลียร์ creep น่าจะโดนนะครับ มาแล้วครับผม ทุบไป 2 ทีหายเลยนะครับ แล้วกด wind walk หนีนะครับผม เป็น step การ combo แล้วก็เอาตัวรอดไปในเวลาเดียวกันนะครับ ถ้าล้วงได้แล้วออกไม่ได้เนี่ยมันก็ลำบากนะทุกคน คี2,000แล้วนะครับตอนนี้ ข้างบนฟลอเรนติโน่ 2-1 นะครับ และยังลำอยู่ครับ Wukong เข้ามาช่วยนะครับผม ฉี่ไม่น่ารอดนะครับ ทุบไปเรียบร้อยครับผมอุ้ยฟลอเรนก็แอบตึงอยู่นะเนี่ย ลำ2เลยนะครับ ข้างบนรถถัง1ตัวนะครับ อุ้ย เจ็บนะ เกือบตายนะเมื่อกี้ ได้เป็นสลิสติงต่อเลยนะครับ คือพวกดาบฟาร์มหรือว่ารองเท้าเนี่ยเขายังไม่ให้ความสำคัญกับการออกไอเทมชิ้นใหญ่นะครับ เขาจะออกเป็นชิ้นเล็กๆมาก่อนเนาะ ทีนี้แหละมันแน่นอนนะครับ มีทั้งคีแล้วก็สลิสติงเนาะ สลิสติงเนี่ยก็ออกมาทดแทนรองเท้ากันซีซีได้นะครับ แค่มันไม่กันเวทเท่านั้นเองเนาะ มีรองเท้าวิ่งไวก็ทำให้แก๊งเพื่อนได้ไวขึ้นนะครับ ไปเติมเพื่อนเติมเลนอะไรอย่างงี้มันก็ไวอะเนาะ นี่ครับผมยุย เกือบตายนะ และเรียบร้อยครับคิกซี่เก็บฉี่มาได้นะครับ ตรงกลางแวนการ์ดเข้านะครับ ได้ป้อมง่ายมากนะครับเกมนี้ เหมือนว่าอีกฝั่งเนี่ยเขาแทบจะไม่มากันป้อมเลยนะครับ อันนี้เขาก็มาดักนะเนาะ ใครเดินลายนี้นี่โดนนะครับ เฟอร์เรนก็กะเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่กลัวด้วยนะ Wukong เข้ามาล้วงยุยครับผม แล้วเรียบร้อยครับ มาลอดอีกทีนึง โอ้โห แล้วคือ เฟอร์เรนเข้าไปเอาลินดิสในป้อมเลยนะ ทีมแบบ perfect มากนะครับเกมนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
8 นาที 5 kill นะครับ เล่นแบบชิลๆนะทุกคน ลิงเนี่ยถ้ามีของเนี่ยมันเล่นสนุกมากนะครับ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็นมุรามาสะนะครับ โอ้โห 3 ทีครับผม เมื่อกี้ขัด ulti เพนด้วยนะ เพนเขาแบบจะเข้ามาเคลียร์ creep แล้วก็กระโดดออกไง ลิง ulti ทันนะครับ ก็โดนขัดไปเนาะ แล้วเพน skin เมื่อกี้เนี่ย คือ ulti มันมองยากมากนะทุกคน ทุกคนว่าไหม น่าจะพบปัญหานี้กันนะครับ เวลากด rank เราเจอเพน skin นี้เนี่ยมันมองแทบไม่เห็นเลยนะ ผมเล่นแล้วแบบโอ้โหยังรำคาญเลยอะบางทีก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ulti พื้นมันจางมากนะ ก็มาวน timing นะครับ ฟาร์มรอเพื่อนเนาะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ขึ้นเป็นดาบฟาร์มขั้น 3 นะครับผม เหมือนจะเน้นออกไปที่ของ damage ก่อนนะครับ ไอเทมฟาร์มหลังๆเลยอะเนาะ ตอนนี้เขาขึ้นมาได้ 3 ชิ้นแล้วนะครับ ไอเทม damage ชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็นดาบฟาร์มขั้นสุดท้ายนะครับ นี่ไง เหมือนเอา punish มาช่วยฟาร์มนะครับ แล้วต้นเกมเนี่ยเขาก็จะเน้นออกไปที่ถุงมือเนาะ ถุงมือ 1 ชิ้นนะครับ จะได้อัตราคี 8%เนาะ 4 ชิ้นก็จะได้ 36% นะครับ ในช่วงต้นเกมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เข้าไปทักทายเพนนะครับอุ้ยเมื่อกี้คี 3,100 นะ ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วมาลอดช็อกตามมาโดนลุมอยู่ครับ แล้วจังหวะนี้ทุบสวนแล้วเก็บเพนกับมาลอดมาได้นะครับผม แล้วเฟรนก็เข้าไปเก็บลินดิสมาต่อนะครับ ถือว่าคุ้มนะ แลกแค่ Wukong ตัวเดียวนะครับ อีกฝั่งตาย 3 ด้วย แล้วตรงกลางทีมเขาก็อยู่กัน 3 คนนะ กันไม่ได้นะครับ ทาร่าค้ำขนาดนี้ และตรงกลางเอลสูเก็บเพนมาได้นะครับ ลิงต้องรีบวิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนนะครับ โอ้เหมือนว่าจะไม่ไหวนะ ตายไป 3 คนนะผม เอาแล้ว ยังนะครับยัง มาลอดรู้ทันนะ มาลอดไม่เดินตาม ถ้ามาลอดเดินตามเนี่ยก็อาจจะได้คิวมาลอดนะครับ รอทีมได้นะครับ เหมือนเซตที่เขาออกเนี่ยเอาไว้เล่นในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมด้วยนะทุกคน ก็ดีนะครับ ไม่ต้อง late เกินไปอะเนาะ ออกไอเทมที่มันถูกๆ ราคาไม่แพงมากนะครับ ยังไงครับ เวล15กับ13แล้วเปิดก่อนเลยครับผม หายตัวนะครับ แลกกันไปเลยนะ เอ้ย ถือว่าสูสีอยู่นะครับ มีดูดเลือดนะไม่กลัวอยู่ละ เกมนำด้วยนะครับ ก็เลยทุบแรงนะ มามังกรนะผม ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ก่อเกิดแล้วนะครับ เกมนี้ลินดิสเลือกมาเนี่ย แทบจะไม่ได้แก้ลิงเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะตายก่อนนะ ลิงก็เลยเล่นง่ายนะครับ late game เนี่ย จากใจ main carry เลยนะ ผมเจอลิงอ่ะ ผมเล่นยากมากนะครับ คือมันระแวงไปหมดนะ ไม่ว่าจะพุ่มข้างหน้าพุ่มข้างๆเนี่ย ระแวงนะครับ คิดว่าลิงแบบมันดักทุบเราอยู่อ่ะ ก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งนะครับที่แบบปวดมากๆนะ สร้างความรำคาญให้แบบตัวบางๆ อย่างเช่น mage กับ carry นะครับ เคนอีกตัวหนึ่ง ปวดจริงนะครับ เลือกที่จะเล่นต่อนะครับ ไม่ได้เอา dark เนาะ กะแบบถ้า fight นี้ชนะก็จบเกมได้เลยนะครับ ลิงก็มี2ชีวิตนะ ต้องรอดูนะครับ จะเข้า fight ยังไง เฟอร์เรนอาจจะเข้าไปลำให้ก่อนนะ แล้วมาหลอดเปิด fight แทนเลยนะครับ ก็ยังไม่เล่นนะครับ เฮ้ย แล้วเหมือนว่าเฟอร์เรนเปิดก่อนแล้วไง นั่นไง ฉี่มาข้างหลังนะครับ เสีย flicker ไป แล้วเข้าไปแล้วผม อุ้ย คิกซี่ แลกกับลินดิสนะครับ คิกซี่โดนยุยโป๊กนะ กำลังหาเหลี่ยมเข้าอยู่นะครับ ฝั่งนี้เสีย mage นะครับ อีกฝั่งเสีย carry และเรียบร้อยครับ เก็บเพนมาได้ ลิงบอกขอทีเดียวพอนะ ตัวบางๆลิงชอบนะครับ จบได้เลยนะเนี่ย ขึ้นไปทำ wave บนนะครับ ให้ creep มันดันเข้า นี่ครับผมเก็บฉี่มาก่อนปิดเกมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเดินเกมของ Wukong อันดับ1นะครับ ไอเทมกับ rune เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าใช้นะ มันเล่นในช่วงต้นเกมได้นะครับ ตัว late game เล่นในช่วงต้นเกมได้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะทุกคน ดาวที่ 87 นะครับผม ได้ MVP ไปเนาะ เล่นแบบเนียบๆนะครับ เกมนี้ได้ kill ทั้งหมด 12 ตัวนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามของลิงคนนี้นะครับ เขาได้ฝากช่อง YouTube มานะครับ ช่องนี้เลยนะครับผม แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับลิงเยอะแยะมากมายนะครับผม ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยก็เข้าไปติดตามได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ